สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ลุ้น ยี่สิบเก้า มีนาคม ศาลนัดพิพากษา คดี ห้า ผู้ต้องหา โกงระบายข้าว ฟ้องบิ๊กตู่ พาณิชย์ กระทรวงการคลัง ศาลปกครองกลาง นัด ยี่สิบเก้า มีนาคม พิพากษา ห้า ผู้ต้องหา ทุจริตระบายข้าว จี ทู จี ฟ้องบิ๊กตู่ พาณิชย์คลัง เพิกถอนคำสั่ง ชดใช้ค่าเสียหาย สองหมื่น ล้าน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลปกครองกลางได้ออกนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกในคดีที่นายมนัส สร้อยพลอย อดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ นายอัฐิติพงศ์หรืออัครพงศ์ทีพวัชระหรือช่วยเกลี้ยง อดีตเลขานุการ กรมการค้าต่างประเทศ นายทิคัมพร นาถวรทัศน์ อดีตผอ.สำนักงานบริหารการค้าข้าว กรมการค้าต่างประเทศและอดีตผู้ช่วยเลขานุการในคณะทำงาน อนุกรรมการพิจารณาระบายข้าว นายบุญทรง เตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ และนายภูมิสารผล อดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ ยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีพาณิชย์ ปลัดกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลัง เป็นผู้ถูกฟ้องที่ หนึ่งถึงสี่ กรณีขอให้ศาลสั่งเพิกถอนคำสั่งกระทรวงพาณิชย์ที่สั่งให้ทั้งหมดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกรณีกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการทุจริตโครงการรับจำนำและระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ โดยศาลมีการสรุปข้อเท็จจริงในคดีให้ผู้รับมอบของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้รับทราบและตุลาการผู้แถลงคดีได้แถลงความเห็นส่วนตัวที่ไม่มีผลผูกพันต่อการพิจารณาวินิจฉัยคดีขององค์คณะ ซึ่งคดีนี้ศาลได้สั่งให้มีการรวบรวมคำฟ้องของผู้ฟ้องคดีทั้งห้าราย เป็นคดีเดียวและให้ยึดสำนวนคดีของนายมนัสเป็นคดีหลัก ซึ่งรายงานว่าศาลปกครองได้กำหนดนัดพิพากษาคดีนี้ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เวลา สิบนาฬิกาทั้งนี้ ผู้ฟ้องคดีทั้งห้าปัจจุบันจำคุกอยู่ตามคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งการฟ้องคดีดังกล่าวต่อปกครองกลางเกิดขึ้นหลังกระทรวงพาณิชย์มีคำสั่งที่ สี่ห้าเจ็ด ลงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า สั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน โดยให้นายบุญทรงชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เป็นเงินจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท นายภูมิจำนวน สองพันสามร้อย ล้านบาท และนายมนัส นายอัฐิติพงศ์ นายที่คำพรเป็นจำนวนเงิน สี่พันสิบเอ็ด ล้านบาท ตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากกรณีจงใจกระทำละเมิดให้ราชการเสียหายจากการนำข้าวตามสัญญาซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐมาเวียนขาย ให้ผู้ประกอบการค้าข้าวภายในประเทศ และระหว่างศาลพิจารณาคดีได้มีคำขอให้ศาลกำหนดมาตรการบรรเทาทุกข์ชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษาโดยสั่งให้ทุเลา การบังคับตามคำสั่งกระทรวงพาณิชย์แต่ปรากฏว่า วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกสิบ ศาลปกครองกลางมีคำสั่ง ยกคำขอของผู้ฟ้องคดีทั้งห้า อย่างไรก็ตามยังมีคดีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียื่นฟ้องต่อนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีการคลัง รัฐมนตรีช่วยการคลังและปลัดกระทรวงการคลังเป็นผู้ถูกฟ้อง หนึ่งถึงสี่ ต่อศาลปกครองกลาง ขอเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทเศษ กรณีขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและ ประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ หรือกขช.ปล่อยให้เกิดทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวและเพิกเฉยไม่ระงับยับยั้ง ความเสียหายตามอำนาจที่เป็นเหตุให้ราชการเสียหายความคืบหน้าล่าสุดวันชัยแนะผู้มีอำนาจลดความอึมครึมหลังคำวินิจฉัยชูธงปิดสวิตช์สวแก้เฉพาะที่เห็นพ้อง สิบสาม มีนาคมนายวันชัยสอนสิริสมาชิกสว ได้โพสต์ข้อเขียนผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยระบุว่า ผมมองข้ามช็อตไปว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปนี้จะเป็นไปได้ค่อนข้างยากและยากมากถึงขั้นแก้ไม่ได้เพราะจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องทำประชามติถึงสามครั้งครั้งแรกก่อนเริ่มดำเนินการครั้งสองผ่านวาระสามแล้ว และครั้งสุดท้ายหลังจากที่ทำรัฐธรรมนูญเสร็จ แค่คิดก็คงเป็นไปไม่ได้ทั้งงบประมาณและสถานที่จะต้องทำประชามติถึงสามครั้งมันจะโกลาหล โอลหม่านขนาดไหน และบอกได้ว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ค้างท่ออยู่นั้น ก็คงจะแท้งแน่นอนไปไปมาๆการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่คงไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาที่เหลือนี้ ประกอบกับสถานการณ์ของพรรคการเมืองที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันก็ไม่เอื้อต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ จะต้องเกิด โดยการผลักดันเห็นพ้องต้องกันทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ และประชาชนเจ้าของผู้สถาปนารัฐธรรมนูญ และดูซิว่าเป็นไปได้ไหม บางคนบอกว่าให้แก้รายมาตราจะง่ายและเร็วกว่า ผมว่าพวกนี้น่ะโลกสวย เท่าที่ปรากฏ รายมาตราที่สำคัญสำคัญที่จะขอแก้ แต่ละพรรคก็ยังเห็นไม่ตรงกันเช่น เลือกตั้งบัตรใบเดียว บัตรสองใบ หรือตัดอำนาจสว หรือแก้ไข กระบวนการ ทำกฎหมายปฏิรูป แต่ละเรื่องน่ะ นั้นๆก็จะต้องเป็นการเห็นพ้อง ต้องกันทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายค้าน ด้วยกันเอง ทั้งฝ่ายร่วมรัฐบาล ด้วยกันเอง ทั้งสวและรัฐบาล แล้วมันจะเป็นไปได้ในทางเดียวกันไหมล่ะ แค่จะเริ่มต้นก็ไม่มีทางที่จะทำได้ ในที่สุดก็คงจะเลิกเลิกกันไปจนกว่าจะสิ้นวาระของทุกฝ่าย ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ มันก็คงจะ อึดอัดอึมครึม และไม่รู้จะมีอะไรมาปะทุ หรือเปล่าเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุที่คาดไม่ถึงจะเกิดขึ้น ผมว่าผู้มีอำนาจควรชูธงแก้ไข รัฐธรรมนูญในมาตราที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันและเป็นการลดความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองเช่น เรื่องของการตัดอำนาจสวโหวตนายกอย่างนี้เชื่อว่า จะได้ใจจากทุกฝ่ายและได้คะแนนเต็มๆนำมาซึ่งความปรองดองสมานฉันท์ลดความตึงเครียดไปได้บ้าง มีรูระบายให้หายใจป้องกันระเบิดทางการเมือง ความคืบหน้าล่าสุดสมชัยชี้ถ้าตีความคำวินิจฉัยแบบพวกตะแบงรัฐสภาจะริเริ่มแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้อีกเลย สิบสาม มีนาคม นายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิตและอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้โพสต์ข้อเขียนแสดงความคิดเห็น กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยในประเด็นการแก้ไข รัฐธรรมนูญโดยระบุว่า ผมอ่านคำวินิจฉัยสี่บรรทัด สี่สิบรอบแล้วจึงรู้ว่าเรื่องนี้พิสดารยิ่ง เนื้อหาคำวินิจฉัยมีดังนี้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า รัฐสภามีหน้าที่และอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ โดยต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ลงประชามติเสียก่อนว่าประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ และเมื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว ต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง เมื่อไปดูหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา สองร้อยสิบ วงเล็บสอง เขียนว่าพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา รัฐสภาและรัฐมนตรีหรือองค์กรอิสระดังนั้น เมื่อรัฐสภามีคำถามว่า รัฐสภามีอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้หรือไม่ คำตอบที่ศาลควรตอบในขอบเขตของกฎหมายคือได้หรือไม่ได้ ส่วนเงื่อนไขที่ต้องทำประชามติ ก่อนและหลังควรเป็นความเห็นในเชิงเสนอแนะ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่มีเขียนกระบวนการดังกล่าวในรัฐธรรมนูญ หากศาลใช้คำว่าต้อง นั่นเท่ากับว่าศาลกำลังวางตนเองเป็นผู้เพิ่มเติมสาระในรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ ซึ่งเกินเลยขอบเขตหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญดังนั้นคำว่าต้อง ควรเปลี่ยนเป็นควร จะเหมาะสมกว่าหรือไม่ สอง การจัดทำประชามติ ก่อนจัดทำรัฐธรรมนูญนั้น เป็นสิ่งที่ไม่อยู่ในวิสัยที่รัฐสภาจะสามารถดำเนินการได้เองเนื่องจาก รัฐธรรมนูญปี หกสิบ กำหนดให้มีการลงประชามติได้เพียงสองกรณีคือ ตามมาตรา สองห้าหก วงเล็บแปด ที่หากมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ในเรื่องสำคัญหากผ่านวาระสาม ให้ประธานรัฐสภาส่งเรื่องถึงนายกรัฐมนตรี ให้ไปทำประชามติ และในมาตรา หนึ่งหกหก กรณีที่ครม.เห็นว่ามีเหตุอันสมควรต้องขอประชามติจากประชาชนดังนั้น หากจะจัดประชามติว่าสมควรจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ ก็ต้องใช้มติครม.เพื่อดำเนินการตามมาตรา หนึ่งหกหก หรือใช้เงื่อนไข การผ่านวาระสาม ญัตติแก้ไขเพิ่มเติมที่กำหนดให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ แล้วไปประชามติตามเงื่อนไขมาตรา สองห้าหก วงเล็บแปด เท่านั้น สาม หากบรรดาตะแบงพยายามตีความว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องประชามติก่อนเสมอในวาระหนึ่ง เท่ากับว่า มีช่องมาตรา หนึ่งหกหก ช่องทางเดียว เพราะไม่สามารถใช้ สองห้าหก วงเล็บแปด เท่ากับ รัฐสภา จะไม่มีอำนาจ ริเริ่มการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ตราบใดที่ครม.ไม่เห็นชอบให้มีการออกเสียงประชามติ รัฐธรรมนูญเจ้าปัญหาจริงๆครับ